โอเค โอเค หวังว่าผมจะเจอเพชรในนี่นะ อือฮึ ไม่มีอะไรผมว่าไปทางนี้ดีกว่า อือฮึอุ้ยไอโหด สเกลเฉยๆ ผมว่าเดี๋ยวผมหา blaze ก่อนดีกว่า blaze แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะกลับ พอเราได้แท่ง blaze อย่างน้อย3อันแล้วก็ กลับบ้านกลับบ้านใช่ไหม โอ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอ ไปไปตัวเนี้ย ผมได้เสียงเบสจริงนะผมไม่รู้มันอยู่ไหน นี่คือประเด็นหลักคือผมไม่รู้มันอยู่ไหนนี่นั่นนั่นนั่น โว้ easy คือผมต้องหาจุดเกิดมาให้ได้อะ จะกดที่เบอร์ว้าว ผมว่านะ ผมก็ต้องไปบวกไอ้แม็กแน่ๆ ผมรู้แค่เนี้ยฉะนั้นเว้ย ฉะนั้นเว้ยผมต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับ โอเค ต้องตีนี่ก่อนอีกเป็น ยังไม่มีอะไรเลย ฮะเฮ้ยไม่เอานะหรือว่าผมจะหลงใน Nether วะยิ่งเก่งเรื่องจำทางอยู่ได้เวรแล้ว หลงใน Nether เหรอ นี่แหละครับเขาเรียกว่าซวยของแท้ True หลงใน Nether ควรทำไงดีครับ หลงใน Nether ควรทำไงดีครับ <laughs> อ่ะกูหลงคนหนึ่งคนหนึ่งที่ไม่หลง Nether มากเลยมีคนหนึ่งไว้ที่เอ้า ขอโทษครับ ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับไอ้เหี้ย ครับขอโทษครับ Fell out of the world the fuck ครับ อ่ะ พี่ตัวทำอะไร The what เดี๋ยว ไม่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 เอาใหม่ได้โปรดได้โปรด ได้โปรดแล้วทับคิวครับ ไม่นะ ไม่นะ กูขอเลยกูขอเลย กลับไป โอ้ โอ้เว้ยนะจะบินสูงไปไหนนะ โอ้ยคนหนึ่งนะไม่ได้คิดว่าแท่ง blaze มัน drop ยากมากอะ โอเคโอเคโอเคโอ้โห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  ว้าวมันยิงมันยิงมันยิง โอเคโอเคโอเค โอ้ เฮ้ยเอาจริงดิที่แทง blaze ไม่ drop อะ โอเคโอเคโอเค จบแล้วผม จบคลิปครับโอเคครับ see you again ครับเจอในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย วันนี้ผมสวัสดีคนเลยนะฮะตอนนี้อยู่ใน Minecraft นะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ จูคัตเซิร์ฟ ไม่ใช่ครับจูคัตเซิร์ฟจูคัต USC นะผมจากการที่พี่ทูมันได้ฆ่าตัวตายไปแล้วเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะผม ภาษาตกใจ ยิ่งกว่า S6 ยิ่งกว่า S6 ก็ S นี่แหละ S ยิ่งกว่าซีซั่น6ก็ซีซั่นนี้แหละอ่ะนี่ ประวัติศาสตร์ต้องจารึก รับคิว โอ้ my god เฮ้ยแต่ผมหลงทาง Nether จริงนะเว้ยผมหาทางกลับไม่ได้จริงๆนะเนี่ยขอโอ้ผมขอลงเบสได้ไหม ขอโอกาส กลับบ้านครับขอโอกาสกลับบ้านครับ ขอโอกาสกลับบ้านครับผมกลับบ้านไม่ได้ เอาแล้วประตูมิเอา อุ้ยกระตุกชักกระตุก ประตูมิติกูอยู่ไหนกูวางหินไว้แล้ว ประตูกูล่ะฮัลโหลฮัลโหลประตูกูอยู่ไหนฮัลโหลโอ้ยสักสูงเลยแล้วประตูกูอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหลครับคือผมมองเห็นแล้วนะฮะแต่ผมหาประตูผมไม่เจอนะครับ เว้ยเอ้ยความซวยของจริงครับคือผมหาทางกลับบ้านไม่เจอแม็กมาตายกันใน ตายกันใน Nether เถอะ ไอ้เหี้ยแม่งกูหาทางกลับบ้านไม่ได้ ตายกันใน Nether เถอะ กูหาทางกลับบ้านไม่ได้ คนเราต้องมีโอกาสไว้นะ แบบคือกูหาทางกลับบ้านไม่เจอ เจอประตูละ ของใครวะอ้าวของใครวะ อ้าว อ้าวอยู่ใกล้ๆนี่เองอยู่ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆนี่เองว่าผมต้องมุดลงรูที่ไหนสักที่หนึ่งแถวนี้แหละ ใกล้นี่เองว่าผมมุดลงรูที่ไหนสักที่หนึ่งแถวนี้แหละเว้ย แบบว่า ผมกลับบ้านไม่ได้ครับ นี่คือประเด็นหลักของผมครับผมคือผมกลับบ้านไม่ได้ครับแล้วว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดไงกับ UHC นี่มากเลยจะเป็น UHC ครั้งหนึ่งที่ผมเล่นเลยในชีวิตแล้วผมก็ กลับบ้านไม่ได้ครับ ใช่ผมเป็น UHC ผมว่ามันเป็น UHC ที่ทุเรศมากนะคือ UHC ปกติมันจะไม่มีใครที่เป็นอย่างนี้แล้ว แต่กูเป็นอะ ประตูหน่อย please กูกลับไม่ได้ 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 มึงบอกพี่แกประตูไว้คุย มึงก็เข้ามาใหม่มึงเข้ามาใหม่ไม่ได้เหรอโอ้พระเจ้าเอาไงดีประตูใครประตูใครก็ช่างมัน ประตูใครก็ช่างมัน ประตูใครก็ช่างมันประตูใครก็ช่างมันกูจะกลับบ้านแค่นี้แหละประตูใครก็ช่างมัน นอน เฮ้ย ลุงเบส อีกแล้วนะลุง ลุงเบสอีกแล้วนะลุง ลุงเบสไม่อีกแล้วนะลุง ไม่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  เมื่อกี้ผมไม่ได้พิมพ์ แล้วใครพิมพ์แล้วใครพิมพ์ เมื่อกี้ผมไม่ได้พิมพ์นะแล้วใครพิมพ์อ่ะนอนเมื่อกี้ผมไม่ได้พิมพ์แล้วใครพิมพ์ ลุงเบสลุงเบสอีกแล้วนะลุงเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่าเป็นลุงเบสนั่นไอ้เหี้ย นี่ผมไม่ได้พิมพ์คุยกับตัวเองได้ไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่กูไม่ได้พิมพ์ ใครพิมพ์วะ ตัวเองได้ไหมครับ ไอ้เชี่ย ใครพิมพ์วะไอ้เชี่ย the fuck the fuck อ่าฮะ ผมควรจะทำนั่นนะผมมีหนังสืออยู่37ใช่ไหม ว่าทำไมผมไม่คิดว่ามัน ทำไมผมคาดไม่ถึง ว่า เพราะว่าไงผมก็คงจะ กลับบ้านอยู่แล้วเพราะว่าผมคงไม่คิดว่า enchant แล้วล่ะ เพราะของ full แล้วนะ คือของ full แล้วไงแล้วก็แบบนั่นแหละอะ